Merry Christmas and Happy New Year.
ทำเล็บมาใหม่น่ารักมาก อันนี้คือทำให้เข้ากับช่วงตอนนี้เลยแบบว่าช่วงคริสต์มาสช่วงแบบ New Year อะไรเงี้ย อยากให้มัน feeling เหมือนแบบหิมะหรือว่าแบบความ festive festival น่ารักไหม glitter น่ารักมากเลย แล้วก็ทำแบบนูนๆ
You don't really mean that.
ฮัลโหล
Oh, boy!
เฮ้ยนี่แหละที่อยากได้ เดี๋ยวพี่ก็จะไปวางตรงนู้น เก้าอี้น่ารักมาก แล้วก็พีทมีสั่งโต๊ะขาวมาด้วยนะคะ โต๊ะกลมขาวแต่ว่าของยังไม่มานะ ก็รอก่อน
지금 뭐 저를 신문하시는 걸까요? 뭐 경찰이세요? 아, 그래서 이 진짜일지도 모르는 총기 보고서도 태어나셨구나.
원래 잘 안 놀라요. 딱 봐도 가짜고.
<laughs> 아, 딱 봐도 진짜 같게 만들어서 비싼 거거든요. 뭐 총포류 전문가신가 봐요?
이건 나를 무시하는 거지. 아직도 안 받는다 이거지. 시장님, 재떨이 하나만 사와요. 그 유리로 된 거 있잖아요. 되게 두꺼운 거.
หาหมอมานะ ก็คือเป็นหวัดปกติ ไม่มีอะไรเอ็กซเรย์เรียบร้อยนะคะ ปกติไม่ได้เป็นโควิดนะ ก็วันนี้นะคะ ออกไปข้างนอกมาแล้วก็แบบเนี่ยพีเพิ่งสั่งโต๊ะมาใหม่ แล้วก็เก้าอี้ก็ได้มาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นโต๊ะกลมที่พีดาสั่งมาใน Shopee นะ แล้วก็เก้าอี้ก็สั่งมาใน Shopee ทุกคน ก็คือแบบสุดท้ายก็คือได้ decorate ห้องเพิ่มเติมก็คือเป็นโต๊ะกับเก้าอี้เซตนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเออ happy มาก มันแบบมันเข้ากันมากอะเป็นโต๊ะสีขาวกลมๆกับเก้าอี้ใสอะซึ่งแบบเออ ซึ่งแบบพอมันอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันดีมากเลยชอบมาก วันนี้พี่ก็ไปซื้อกระเป๋ามานะ เป็นของ Balenciaga นะทุกคน น่ารักมากเลย แล้วก็นี่ก็เป็นถุงแบบว่าช่วงนี้ของเขานะคะ น่ารักอะดูดิเป็นถุงสีแดงแล้วก็เป็นแบบหอไอเฟล ก็จะมาให้ดูกัน กระเป๋าน่ารักมาก นี่นะคะ ให้ทายว่าจะเป็นรุ่นไหน ก็คือพี่แบบ เออบาลองก็เป็นมันก็จะเป็นแบบเรียกว่าอะไรอะกระเป๋าแบรนด์ที่แบบว่าจริงๆแล้วคืออย่างที่เคยบอกตั้งแต่ซื้อใบก่อนมาคือไม่ได้อยู่ในหัวเลยอะแต่ว่าบางดีไซน์ที่เห็นแล้วก็เออมันก็ดูเป็นเราดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบชอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้น่ารักไหมน่ารักน่ารักมากก็ก็รู้สึกว่าเออมันเข้ากับตัวเอง มันมีความคล้ายเอ่อ Celine Box นะคะที่พีชชอบนะที่พีชใช้อยู่แล้วก็ชอบมาก อันเนี้ยก็มี feeling คล้ายกันเลยอะแต่ว่าเรียกว่าอะไร มันมันสามารถถือแบบนี้ได้ด้วยคล้องแขนแบบเนี้ยน่ารักเนาะ จริงๆแล้วพี่ก็เคยดูดูรุ่นนี้ไว้อยู่ แต่ก็แบบยังไม่ได้ตัดสินใจแบบจะเอาอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเออมาเจอวันนี้ก็เลยแบบ เอาดีกว่า มันคือรุ่น B อะไรสักอย่างอะนี่ไงเคย search ไว้อยู่แล้ว ชื่อรุ่นว่า Balenciaga B Small Leather นะคะ Shoulder Bag ก็มีหลายสีเลย แล้วก็มีหลายหนังอะทุกคน ลองเข้าไปดู แล้วคือเออรู้สึกว่าชอบมากมันแบบใช่ตัวเองนะคะ แล้วก็ยิ่งพอเป็นรุ่นตัว B เนี่ยที่พี่เคยบอกมีคนเคยทักด้วยว่าเป็นแบบ Burberry หรอ อันนี้ก็คือมีความคล้ายนะนึกออกไหมแบบเออมันได้อะปากก็คือซีดมากซีดไม่ไหวแล้ว ขอแอบเติม ขอเติมปากหน่อย พี่ก็ซื้อใบนี้เป็นของขวัญคริสต์มาสให้ตัวเองนะคะ ก็แบบน่ารักมากเลยอ่ะ วันนี้พี่ก็ไปโรงพยาบาลมานะคะ ก็ได้ยามากินเยอะเลย เดี๋ยวเราก็ต้องมากินยาก่อนนอนกัน เพราะว่าพี่กินแบบยาหลังอาหารไปแล้ว เหลือยาก่อนนอน ช่วงนี้ก็คือจะคริสต์มาสแล้ว แล้วพี่ก็แบบมาป่วยได้ไงไม่รู้งงมาก แต่ว่าช่วงเนี้ยคือแบบอากาศบ้านเรามันแบบ คือมันเย็นก็จริงแต่มันมีฝุ่นไง ใช่ไหม มันมีฝุ่นนะ เพื่อนหลายคนก็คือแบบไม่สบายนะ คือไม่ได้เป็นโควิดนะ นึกออกไหม คือ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนเป็นหวัดอ่ะ เพราะว่าฝุ่น ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะ แล้วก็อาจจะนอนน้อยร่างกายอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำดีกว่า ขอถอด สร้อยก่อน สร้อยนี้น่ารักมากเลย อันนี้เป็นของร้านควอดสโตนนะคะ น่ารักมาก มันจะเป็นแบบเนี่ยเหมือนเข็มกลัดอย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้เข้าไป นี่ น่ารักเนาะ ชอบมากเลย
Is this from the top top?
Yep, yep. Yeah. One more. All right.
อันนี้นะคะ เพื่อนพี่ก็ให้มามันเป็นแบบว่าอาหารเสริมนะคะ แบบว่าช่วยแบบสร้างเสริมอะไรแบบว่าภูมิต้านทานนะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์ยี่ห้อว่าเซนโซรานะ คือช่วงนี้เป็นหวัดพอดีก็เลยได้โอกาสเลย เพื่อนเอามาให้ก็คือต้องลอง มันมีประโยชน์นะทุกคน มันก็จะมีแบบพวก พลูคาวมะขามป้อม สังกะสี ขมิ้น พริกไทยดำ ก็คือเป็นแบบว่าสมุนไพรไทยทั้งนั้นเลย มาลองดีกว่า แพ็กเกจเป็นสีเขียว น่ารักมากเลยอะ สามประการป้องกันก็คือ antiviral antioxidant แล้วก็ anti inflammatory ก็คือปรับสมดุลร่างกายจากเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมแบบ total body protection ก็นี่ก็คือกินได้เลยเพราะว่ามันมีทั้งโควิด มีทั้งฝุ่น หนึ่งถึงสองแคปซูล กี่แคปซูลดีอะ เอาหนึ่งเม็ดก่อนนะ นี้ก่อนนอน ก่อนนอน หลังอาหาร ว้าว หลังอาหาร เรียบร้อยกินยาครบแล้ว เราก็จะมาลงครีมก่อนนอนกัน พีชก็ใช้เป็นตัวนี้ อิฟซ่านะคะ ดีมาก
Said it's a really good day to tell you what I've been feeling. Yesterday I woke up early for no reason. I keep seeing pics of you on my phone. You going out, thought you were staying at home.
เช็ดเช็ด
Well, I'ma take
ไป ก็จะลงเป็น Huxley ตัวนี้เป็น Oil Essence นะนี่ จะหมดแล้วอะใช้โอเคเลย
one, two,
ชอบกลิ่น ชอบ texture ต่างๆ
I'ma tell you, just come on over.
I need it, I want it, distracted, forgot I had your contact, my iPhone, I dropped it,
ช่วงนี้รู้สึก ว่าตัวเองแบบว่ามี ผดค่อนข้างเยอะนะ
it's in the sewers, baby, I called you, I felt it
แบบ ผดอะ มันมาได้ไงไม่รู้
was needed after
แต่ว่าก็คงอากาศฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยแหละ
I got my life
เป็น L'Occitane Immortelle Purchase Cream นะคะตัวนี้
fine.
ดีมาก ยิ่งเวลาอากาศหนาวๆก็คือดี ดีเลย เอามาใช้ซะ เนี่ย ดีมาก เป็นครีมที่หวงอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันดีมากจริงๆอะมันแบบกอบกู้หน้าเราอะเลย eye cream นะคะ ใช้เป็นของ Huxley เหมือนกัน ตัวนี้ ชอบ ชอบ texture ชอบอะไรอย่างเงี้ยของมันเหมือนเดิม พี่ว่า Huxley เนี่ยเป็นครีมที่มันทำแบบ texture มาได้ดีมาก แล้วก็กลิ่น คือกลิ่นก็เป็นกลิ่น กลิ่นเขาอะถ้าเกิดว่าคนที่ชอบก็จะชอบเลยแต่ถ้าบางคนคิดว่าฉุนก็อาจจะแบบฉุนได้
I like it, I love it, I need it, and I want it bad.
แต่สำหรับ พีชคือพีชว่า มันได้อยู่โอเค
I'm sitting by the phone, I'm home, I hope you call me back. I hope you know the O's, I'm gonna go and stack.
เราก็ทาแบบไม่
Let's go like Jim at Goldman Sachs.
ได้ส่องอะไร
And I, I, I ask, come outside, relax, I'm Pony Boy.
งงๆนิดนึง
I hope you go can stay. That's all I really want at the end, I'ma say. And I just wanna see you, I don't wanna parlay. So are you coming over today or nah?
Yeah, you live a double life, hiding from your parents and I keep my mouth shut, I ain't one for interference in. But it's apparent that soon as you walk inside the room, you feel I'm staring at you. True, it's hard to feel a love that leave you undecided in.
นี่พีชก็เตรียมตัวจะไปนอนแล้วนะ
Polarizing in, you're split divided in.
คะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน
Just open up and take a second just to find it in.
ก็ขอ ให้ปีหน้ามันดีกว่านี้
Let it happen, tell the truth, never fight it, man.
แล้วกันขอให้ปี หน้ามัน มันต้องดีมากกว่านี้แน่นอนอะขอให้มันดีขึ้น ขอให้ ขอให้โลกนี้มันแบบหายไปสักทีเนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ กับการที่ได้ดู vlog ของพีชนะ ได้ดูคลิปของพีชอะไรอย่างงี้ พีชก็ตั้งใจทำนะคะ ตั้งใจตัด ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็ฝากผลงานของพีชไว้ด้วยนะคะ ก็เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ พบกันใหม่ปีหน้านะ แล้วก็
ขอให้ทุกคนอยู่กับพีชช่องพีชไปนานๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้นะคะ จะตั้งใจทำคลิป ให้ดีๆ ยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ ก็อืมไม่มีอะไรมากแล้วก็ Merry Christmas นะ แล้วก็ Happy New Year ค่ะ บ๊ายบาย
สองพันยี่สิบเอ็ด เจอกัน